สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิว ของที่ซื้อมานะคะ จาก Shopee ที่ส่งมาจากประเทศจีนนะคะ เป็นเคสโทรศัพท์ ปกติเราจะไปซื้อเคสโทรศัพท์ที่ ในห้างนะคะ จะประมาณ อันละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่อันนี้เราสั่งมา สองชิ้น อีกชิ้นหนึ่งสิบแปดบาท อีกชิ้นหนึ่งหกสิบบาทนะคะ สองชิ้นก็จะได้ เจ็ดสิบแปดสิบบาท เจ็ดสิบบาท อันนี้คือเคส ที่สั่งมาให้ย่านะคะ สวยตรงปกค่ะ ใช้เวลาในการสั่งทั้งหมด ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ ก็จะมีสองอย่าง นี่ กรอบสีทองด้วย สวยค่ะ นี่คือ เคสโทรศัพท์ ถือว่าผ่านอยู่นะคะ สวยดีค่ะ Shopee ใช้โค้ดส่วนลด ค่าส่งนะคะ เป็นเหมือนกับฟรีค่าส่ง เราจ่ายแค่ ค่าโทรศัพท์เคสนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้หกสิบ หกบาท ตัวนี้สิบแปดบาท ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อืม สิบแปดจริงๆด้วย นักบินอวกาศ สิบแปดบาท แต่ชอบสีเขียวนะคะ สิบแปดบาท แล้วก็ชอบสีม่วงนะคะ ก็จะได้ เคสทั้งหมดสองชิ้น แค่แปดสิบ สี่บาท นี่ ถูกดีนะคะ ตรงปกด้วย ถ้าใครจะซื้อเคสก็ ถ้า ไม่ รีบนะคะ ก็ให้สั่งเอานะคะ นี่คือบริการของทาง Shopee และก็ส่งให้โดย Shopee รีวิว ยอดเยี่ยมนะคะ ให้ห้าดาวเลยค่ะ แต่บางอย่างก็ไม่ได้ดีทุกอย่างนะคะ แต่ ถ้าเจอดีเราก็จะบอกว่าดีค่ะ ไม่ใช่ว่า ก็จะมีบริการทาง Shopee ก็ยอดเยี่ยมตรงที่ถ้าเราได้ของที่ไม่มีคุณภาพหรือว่าเราไม่พอใจเราก็สามารถ คืนเงินได้นะคะ ถ้าใครไม่รู้ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้ มันจะมีที่ให้กดนะคะสำหรับคืนเงินนะคะ แล้วเราก็จะส่งของคืนให้ กับ คนที่ส่งมาให้เรานะคะ ถ้าสินค้าไม่ครบสินค้ามีตำหนิสินค้าไม่ตรงปกต่างๆ เราก็ส่งคืนแล้วก็ให้ Shopee โอนเงินคืนเรานะคะ เราก็จะล็อกอินเข้าไปตรง ตั้งค่านะคะ ว่าจะให้โอนเข้าบัญชีไหนนะคะ นี่ก็คือวันนี้ก็มารีวิว เคสโทรศัพท์ค่ะ ได้จบลงแล้ว ก็อยากจะบอกว่า ห้าดาวค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าจะมารีวิวใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้แน่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ